ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าพัฒน์นะครับจาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ผมจะเอารอกตัวนี้มา test นะครับนี่นะครับ รอกอ่า Fishing Reel นะครับที่ผมรีวิวไปวันนั้นนะครับ จับคู่กับคัน Handing นะครับ Handing อะไร Mega Combo นะครับ นี่นะเวทแปดขีดสิบเจ็ดนะครับ สีขาวนะครับ เดี๋ยวจะ test ทำระยะให้ดูตัวใช้กระดี่ตกนะ นี่นะครับโอเคนะครับไปรับชมกัน เดี๋ยวลองเหยื่อสิบสี่กรัมก่อนนะครับ สายที่ใส่อยู่ก็ ประมาณห้าสิบเมตรนะครับสายไปอีกหนึ่ง หมดไหม นี่นะครับ หมดสปูลเลยนะครับ ผมใส่มาแค่ประมาณห้าสิบเมตร เหยื่อสิบสี่กรัมนะครับ ตียังเหลือๆนะครับ ยัง ไปได้อีกนะ สุดบ่อด้วยนะประมาณ เจ็ดสิบเมตร เดี๋ยวลองอีกนะครับ นี่นะ นี่นะตีง่ายๆเลยนะ หมดเลยนะ หมดสปูนนะครับ ถือว่าหมุนนุ่มดีนะ ลองอีกทีนึงนะครับเหยื่อสิบสี่กรัม นี่นะ หมดหมดสปูลเลยนะ ลองอีกครั้งนึงนะ ตอนนี้ตกก่อนนะเกือบหมด เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อ กบยางดูนะครับ แปดกรัม นี่นะครับ เหยื่อมันโดนนะ แปดกรัมแล้วลองดูนะ ได้ประมาณ สามสิบเมตร ลองอีกข้างโอ้เราตีโด่งไปหน่อย ประมาณสามสิบเมตร ถึงไหม ยี่สิบกว่าเมตร ลองอีกไม้หนึ่งนะครับ ประมาณสามสิบเมตร ประมาณสามสิบ ถึงสี่สิบเมตรถ้าแล้วแต่นานานะครับ เหยื่อกบยางนะ นี่นะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนะ ประมาณหกกรัมนะครับเดี๋ยวเราดูนะ เราจะลองสักสามเหยื่อนะ นี่นะครับ เหยื่อหกกรัมนะ ประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับ ลองดูอีกทีนึงนะ ประมาณสามสิบเมตร โอเคนะครับเป็นการเทสระยะ การตีเหยื่อของ อ่า รอก Fishing Reel นะครับนี่นะตัวนี้นะ ผลการ test ก็อันนี้ผม test ให้ดูคร่าวๆนะ มีเหยื่อสิบสี่กรัม เหยื่อแปดกรัมนะครับ แล้วก็เหยื่อหกกรัมนะ ระยะที่ทำได้ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบ ถึงห้าสิบเมตรนะครับ เพราะผมใส่สายมาห้าสิบเมตรนะ หมดสปูลเลยนะ ถ้ากระดี่สิบสี่กรัมนี่ยังไปได้อีกนะแต่ว่าสายหมดก่อนนะ นี่นะครับจับคู่กับคัน handling เอา weight แปดขีดสิบเจ็ดนะครับยาว หกจุดหก นะ สายที่ใช้ก็สาย พี อี หนึ่งนะครับ อ่า การใช้งานก็หมุนนุ่มนะครับตัวนี้ซื้อได้นะหน้าท่านไหนที่จะซื้อนะตีออกดี สปูนเขาจะหลบองศามาให้แล้วนะเป็นสปูนตื้นนะแต่ไม่ได้ตื้นจ๋านะครับ แบบตื้นแบบใส่สายเบอร์ใหญ่ได้นะนี่นะ หน้าท่านไหนที่จะซื้อก็ซื้อได้นะ test แล้วหมุนใช้งานได้ดีนะครับนุ่มนะครับ นี่นะอันนี้นภัสแต่งมาแล้วนะใส่เสากันล้มแล้วก็ใส่ knob แต่งนะ Fishing Reel เบอร์ สองพัน นะครับตัวนี้นะ หน้าท่านไหนสนใจก็ซื้อได้นะครับ ผ่านนะ กบยางก็ประมาณ สามสิบ บวกนะครับ แล้วแต่นานา แต่ละท่านนะครับการตีนะครับ นี่นะแต่ถ้าเป็นเหยื่อกระดี่เนี่ย มีห้าสิบ หกสิบได้ครับ หรือว่าถ้าคันยาวๆก็ สาด ได้ยาวๆครับตัวนี้ห้าสิบเมตรก็หมดแล้วนะ สายนะ โอเคนะครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปตกปลาที่ไหนหรือว่าจะมีอะไรมานำเสนอก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ